สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็แอดก็ได้มาทำกิจกรรม ทำโต๊ะเนาะ เอฟ ซี เนาะวันนี้จะได้ทำเปิดร้านขายของกัน เอฟ ซี ก็ได้หามา ร้านขายไม้พะเลทเก่าในซีเนาะจะได้ทำโต๊ะเป็น ที่ตั้งเนาะจะได้วางขายของก่อนอันนี้คือตัวนี้กำลังเริ่มทำนะ เอฟ ซี เนาะก็ได้ยังไม่เสร็จเนาะ เอฟ ซี อย่างรูปร่างก็ประมาณอย่างนี้นะครับผมเนาะก็อันนี้คือบริเวณไม้นะครับผม เป็นพาเลทเก่า เอฟ ซี นะครับผมนี้จะได้มา ขอซื้อจากตาท่านเนาะ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่แพงเนาะ เอฟ ซี ไม้ทีนี้ก็ราคามัดหนึ่งก็ตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบห้าสิบ เอฟ ซี นะครับผม ก็เป็นไม้นะครับผมที่หลวงตาเขาตัดขายให้เป็นไม้พระเลทมือสอง เดี๋ยวเราก็จะใช้ ตรงนี้นะครับเป็นเป็นที่โต๊ะวางของ เอฟ ซี นะครับตัวนี้ก็เริ่มจะทำเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอฟ ซี นะครับผมนี่ก็นะครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็มีลูกค้ามาซื้อไม้ไม่ขาดเลยเลยซีนะครับผมเป็นไม้เก่าจริงแต่ว่าลูกค้าวันนี้ก็มีลูกค้าไปหาซื้อเหล็ก ไอ้ไปซื้อไม้แผ่นบางๆซีวันนี้ไปทำกรงหมานะครับผมเนาะหมาปอมสามตัวแมวตัวหนึ่งครับผมเนาะวันนี้อันนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อไปทำโต๊ะเก้าอี้นะครับก็มีลูกค้ามาไม่ขาดสายในซีเนาะวันนี้ก็มาการซื้อไม้กันนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังว่าเป็นยุคที่ประหยัดนะครับผม